โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าแสงโสมนะครับ ผมก็จะอัพเป็นร่างเก้าดาวเลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่โคตรจะปั่นป่วนเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเวลาร่างแครอทกับร่างแสงโสม อุ๊ย ได้บาเรียสมบูรณ์แบบด้วย ก็ไอโทยะมันจะเกิด ใครจะคุมกำเนิดมันได้ เออ โอ้โห ผมก็จะอัพให้มันตันเลยนะ มา ตันเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วเราก็ได้กบ hyper มาหนึ่งตัวนะ โอ้โห มันช่างออร่าซะเหลือเกินสีทอง ผมก็จะเอามารีวิวในด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ เลยนะ เพราะไม่รู้จะเอาไปรีวิวด่านไหน เออ มาลงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ เลย ตัดไปหนึ่งตัวเฉิดๆมา ไหนมาดูซิ skill เป็นไง โอ้โห ติดอยู่นะ ติดอยู่นะ แต่ไม่ ไม่ได้ติดทุกตัวนะ เออ เป็นไง เออ นี่ไง ติดแล้ว ติดกระเด็นแล้ว เออ เริ่ม stun แล้ว เริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้ว เริ่มมา เริ่มมา แต่ไม่ติด stun ทุกตัวนะ เป็นพวกเกียร์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ บาเรียสมบูรณ์แบบก็ไม่ค่อยติดนะ ส่วนตัวคิดว่าพวกบาวช้าง พวก เอ่อ บาว พวกตัวอื่นมันติดดีกว่า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า นะ มัน มันไม่ค่อยติดเลย <laughs> ดูแปลกๆแฮะ ไม่ค่อยติดเลย เออ มาละ มาละ โล่ เออ ติดกระเด็นด้วย มา เออ กระเด็น ติดมึนงง บอสไม่ค่อยจะติดนะ กับไอ้พวกลูกกระจอกตัวเล็กๆ เอ นั่น ไอ้ ตัวอะไรวะ เออ ติดอยู่ แต่ แต่ แต่ติดยากอะ ไอ้ขนมปังปิ้ง ไอ้เนี่ย คือบอสก็ติดละ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวแอบไปตีบ้านละ ถึงแม้มันจะไม่มี damage แต่มันก็โดดไปตีป้อมนะครับ เออ เอ้ย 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 อะไรนะ มันส่งศัตรูมาหาป้อมเราเหรอ เฮ้ย หรือว่ามัน เอ้ย เดี๋ยว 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 รอดูก่อน อ๋อ มันโดดข้ามแล้ว เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 มัน มันก็ถึกอยู่นะ ทำไมมันตายหมดเลย โอ้ โอ้ ไหน มาดูสิ ผม ผมก็จะปล่อยตัวออกมารัวๆเลยนะ ไปตีบ้านสิ ไปตีป้อมสิ ไปตีป้อมสิ เออโดดไปแล้วโดดไปแล้วจังหวะนี้ว่าไง เปี้ยเออดอกเดียว ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมี damage นะแต่แบบโคตรจะปั่นป่วนเลย มา พอทีนี้ผมเอามา combo กับ Brown ช้างกันดูนะครับนักรบบาวช้างเป็นยังไง ตัวที่ไม่มี damage กับตัวที่มี damage จัดจ้านเปี้ยง ไม่ตายนะเปี้ยงนี่หาย บอสล่วงหนึ่งบอสล่วงสอง เป็นไงบอสตัวนี้โหโดดเข้าไปละโยนเข้าไปละ เป็นไงเป็นไงล่วงเอ้ยเอ้ยยังเอ้ยล่วง จะเป็นเหลือแล้วโอ้โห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  แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ จังหวะนี้ผมก็จะเอามาต่อสู้กับเพื่อนนะ ดู โอ้โห power บวกสองเกียร์เกียร์สุดอีก มา บาวช้างกับ แสงโสม combo นรกนี่ แต่ผมไม่ได้ใส่เกียร์สุดหรือว่าอัพตัวละครตันนะอาจจะเสียเปรียบอยู่ สองตัวมาสู้กับ หนึ่งกองทัพอ่ะ เออจังหวะนี้ stun โอ้โห stun ดีอยู่นะ อ้าวโดนดาวินชีก๊อป <laughs> ว่าไง เออ stun ดีนะ stun ดีนะ เอ้ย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  <laughs> เหมือนจะไม่ไหวนะทรงนี้เหมือนจะไม่ไหวนะสองตัวสู้กับหนึ่งกองทัพโอ้ ผมก็พยายามช่วยเต็มที่นะมาไหนดูดิ เออ combo ล้างบางไปครับ จังหวะนี้ว่าไงเบาช้างทุบเอื้อโดนดาวินชีก๊อปไป <laughs> โอ้ โดน power ทุบดอกเดียวหายสยองกึ่มนะจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห เบาแสงกับเบามืด โดน power ตบทีเดียวสยองกึ่ม <laughs> โอ้โหก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาผมก็มาตั้งทีมใหม่นะ จะเอาสล็อตใส่ไปดีหรือเปล่าหรือว่าใส่ไปแค่สามตัว แต่แบบ เอ๊ะยังไงดีนะ โอเคผมก็จะใส่สล็อตไปนะครับ มา เออเป็นไง stun ดิเออสิติด stun นะกระเด็นไหมเออกระเด็นครับจังหวะนี้ดาวินชีกำลังจะก๊อปแต่ติดกระเด็นโอ้โหการบินก็ติดกระเด็นครับจังหวะนี้ว่าไงว่าไง เออทางเราก็ติด stun นะ ทางโน้นก็โดนอ่ะ ไม่ได้กระดิกอ่ะบอกแค่นั้นแหละไม่ได้กระดิก เออดาวินชีก๊อป ฝั่งเราไป เออโดนกระเด็นอีก โอ้โหสี่ตัวสู้กับหนึ่งกองทัพอ่ะ เป็นไปได้ no item เลยจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหสี่ตัวนะครับเนี่ย สู้กับหนึ่งกองทัพโอ้โห คือไอดีรองผมไม่ใช่ว่าเฮ้ย มันมันกระโหลงปงอะไรยังไงหรอกนะครับเกียร์ก็ถือว่าสุดนะครับ ตั้งแต่ผมอัพ มาเป็นร่างเก้าดาวนี่ดูประวัติการต่อสู้ผมนี่ครับ คือบาวล็อกกับ กับบอสมืดนะ เกียร์โคตรสุดนะ เป็นยังไงจะเอาผมลงหรือเปล่าคือแบบเสียดายมากอะผมสุ่มไม่ได้อะ ผมสุ่มไม่ได้ อี บอสมืดนะเออ คือมันออกยากมากคือแบบผมทุ่มหมดหน้าตักอะ กาชาเดือนที่แล้วผมก็สุ่มไม่ได้อะโคลาโบอะ เสียใจจัดเลย ติดนะติดกระเด็นนะ ทำเป็นเล่นนะติดนะ เออ บอสมืดโอ้โห ขนาดมันมันแทบไม่ได้เกิดนะเนี่ยมันยิงผมทีสองทีนี่ผมร่วงอ่ะ เออ ตัวโคตรโกง เออเอ้ยเครื่องร้อนเครื่องโอ้โห เครื่องร้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยตัดจบเป็นประมาณนั้นเลยแต่แบบถือว่าติดสตันดีมากสำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับบ่าวแสงโสมกันด้วย กันนะครับโอ้โหผมพูดไม่ถูกแล้วผมลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับนี่คิดอะไรไม่ออกแล้วเกียร์เบ็ดผมก็มีนะแต่ผมไม่ได้เอามาใส่ให้นะ โอเค โอ้โหเครื่องร้อนไม่ไหวละ